สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ กับการแกะกล่องและรีวิวบาร์บี้สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแกะกล่อง Hairtastic นะคะ Barbie Hairtastic
โห
สงสัยผมจะต้อง fantastic มากแน่นอนเลย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผม fantastic ยังไงสำหรับบาร์บี้ในเซตนี้นะคะ ที่เราไปดูตามท้องตลาดตอนไปซื้อมานะคะ ก็จะมีผมให้เลือกสีหลายสีเลย อย่างเช่น ผมสีม่วงบ้าง สีชมพูบ้าง เราดูตัวอย่างตามนี้นะคะ ก็เป็นผมสีชมพูก็จะมีไฮไลท์ที่สีต่างกันออกไป ก็จะมีผมไฮไลท์เป็นสีฟ้า glitter หรือว่าเป็นสีชมพู glitter สำหรับผมสีม่วงนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเราก็เลือกมาเป็นผมสีบลอนด์ทองสวยงาม แล้วก็มีไฮไลท์เป็นสีม่วง glitter นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องดูกันเลย เหตุผลที่เราเลือกตัวนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่า บาร์บี้ต้นฉบับเนี่ยเขาสีนี้มาอยู่แล้ว เราก็จะได้อิงกับสีที่แท้จริงของผมเขานะคะ ก็จะได้สวยหวานหน่อย ถ้าเป็นสีแบบฉูดฉาดอย่างนี้ มันก็จะเปรี้ยวเกินไปสำหรับเรานะคะ ซึ่งเราชอบแบบหวานๆ แกะกล่องกันเลย เย้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะสำหรับบาร์บี้ตัวนี้เราก็จะมาดูกันเลย ว่าผมพิเศษมากแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เนี่ย fantastic สุดๆ อย่างที่ว่าเลย ก็คือผมจะเป็น glitter นะคะ สีม่วงเป็นไฮไลท์ผมนะคะ มองเห็นในกล้องกันไหมเอ่ย น่ารักสุดๆไปเลย เป็นผมยาวสลวยเลยนะคะ สีบลอนด์ทองนะคะ ยาวจะถึงหัวเข่าอยู่แล้ว อันนี้คือด้านหลังนะคะ เรามาดูกันที่การแต่งหน้าของบาร์บี้ในเซตนี้กันเลย การแต่งหน้าของบาร์บี้ในเซตนี้ก็จะเป็นการแต่งหน้าเข้มนะคะ เป็นการแต่งตาโทนสีฟ้านะคะ เหมือนจะไปปาร์ตี้เลย แล้วก็มีลิปสติกสีม่วงนะคะ โห ไปปาร์ตี้ที่ไหนเนี่ย ไปด้วยสิ ไปด้วยสิ และสำหรับชุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดรสเซ็กซี่สุดๆเลย ตอนแรกก่อนแกะกล่องเราก็นึกว่าเป็นเกาะอกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสายเดี่ยว เห็นไหมเอ่ย มันเป็นสีใสนะคะ กันหลุดนะคะจะได้ไม่โป๊ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเดรสนะคะ ส่วนบนจะเป็นสีชมพู ส่วนล่างเนี่ยนะคะ จะเป็นลายดาวนะคะ น่ารักมากเลย เป็น Twinkle Star นะคะ ส่วน Accessory เรามาดูกันเลย Accessory นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสร้อยคอและรองเท้า เรามาดูกันนะคะ ตัวสร้อยคอเนี่ยเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ นี่น่ารักไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนสร้อยคอมุกนะคะ จะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ แล้วก็มีจี้เป็นรูปโบ ตรงกลางโบจะเป็นหัวใจสีม่วง คืนให้แล้วคืนให้แล้ว แล้วมาดูกันที่รองเท้า ชอบรองเท้าสุดๆเลย ตัวรองเท้าจะเข้าคู่กับตัวสร้อยคอนะคะ สีเดียวกันเลย สำหรับตัวรองเท้านะคะ ก็จะเป็นเหมือนมุกๆอยู่ที่ข้อเท้านะคะ แล้วก็มีโบเหมือนกันอยู่ตรงรองเท้าบนรองเท้านี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย ทั้งสร้อยคอแล้วก็ รองเท้าเนี่ยจะเข้ากับผมนะคะ ตรงไฮไลท์นะคะ น่ารักสุดๆเลย สำหรับเซตนี้นะคะก็จะมีบาร์บี้ตัวหนึ่งพร้อมกับ หวีของบาร์บี้นะคะ น่ารักไหม เป็นสีฟ้านะคะ เราดูดีไซน์นะคะ ดีไซน์จะเป็นรูปโลโก้บาร์บี้นะคะ เป็นรูป ตรงนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย แล้วก็มีคำว่าบาร์บี้ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าพี่บาร์บี้แอบมาเที่ยวทะเลที่เมืองไทยมาอาบแดดตอนไหนนะ จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวบาร์บี้นะคะในชุดของ Barbie Hairtastic จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย